สวัสดีครับ วันนี้มาฉีดพ่นปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ทำมาจากไข่ไก่ครับ ใช้เวลาหมักก็ ประมาณ 15 วันครับ หรือ 2 อาทิตย์ แต่ถ้าอากาศดีๆก็ ไม่นานครับ 7-8 วันก็เป็นละ เราก็ใช้ประมาณ 100 ซีซีครับ ต่อน้ำประมาณ 20 ลิตรครับ เติมลงไปผสมกันแล้วก็ฉีดพ่นที่ต้นมะม่วงครับ ซึ่งกำลังออกดอก เป็นการเพิ่มไนโตรเจนให้กับ ดอกและใบครับ หรือว่าถ้าเราใช้ราดที่ดินก็ได้ครับ ผสมกับน้ำ 20 ลิตร แต่ใช้ปริมาณประมาณสัก 200 ถึง 300 ซีซีนะครับ ราดลงที่ดินก็จะทำให้รากแข็งแรง เป็นการช่วยย่อยสลายแร่ธาตุที่อยู่ในดินด้วยครับ ก็ใช้ประมาณ 3-5 วันต่อครั้งครับ แล้วก็ มันไม่ใช่สารเคมีด้วยครับ ไม่เป็นอันตราย มะม่วงก็เพิ่งจะปลูกได้ 3 ปีครับ แต่เขาออกดอกแล้ว ก็เลยว่าอยากจะทดลองดูด้วยครับ ว่าจะได้ผลไหม ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากไข่นี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ นอกจากใช้ฉีดพ่นต้นไม้ หรือว่ารดต้นไม้แล้วก็ใช้เทลงใน สระน้ำของเราครับ เป็นการช่วยเพิ่มแบคทีเรียในน้ำ ทำให้น้ำไม่เน่าเสียด้วย ก็ ทดลองดูนะครับ เดี๋ยววันหน้าก็จะ สาธิตวิธีการทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เพื่อนๆได้ชมครับ